ให้ตายสิกว่าคนดูจะเข้ามาได้นะ ก็ได้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยละสิถ้าไม่กดเดี๋ยวโดนนะ ถ้าไม่ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม คุณจะกดเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่กดเป็นเลขคี่เช่น 1 3 5 7 9 11คุณจะกดเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้เป็นเลขคี่จะกดเป็นล้าน ร้อยล้านแสนล้าน ล้านล้านล้านแบบขอให้เป็นเลขคี่ผมก็ ขอบคุณละ เข้าเลยดีกว่า ผมก็จะมาสุ่มคุกกี้ที่มีชื่อว่าลูก คุกกี้รสโอเมนส์นะครับผม ก็ทำไมผมถึงอยากสุ่มก็มัน re-rank มาแล้วใช่ปะคือผมยังไม่ได้เล่นนะครับคนดูก็แค่นั้นอะ ดู top เซิร์ฟเขาเล่นคุกกี้รสอมมิ้นท์กันเยอะจัดเลยคนดูเนี่ยเห็นปะ ที่จริงมันจะเป็นแบบ <coughs> แสงจันทร์อะไรเงี้ยเขาเอาแสงจันทร์ออกแล้วเอาคุกกี้รสเอ้ย รสคุกกี้รสอมมิ้นท์ อะคุกกี้รสลูกอมมิ้นท์เออ คุกกี้รสลูกอมมิ้นท์มาใส่นะครับคนดูก็ผมว่าน่าจะ perfect ใช้ได้ ผมก็จะลองดูแล้วกันนะครับ เฮ้ยคนดูก็ ผมก็จะมาสุ่มกันเลยนะ ผมก็ขาดแค่คัมภีร์ตำราผู้แสงสร้าง ผมขอแค่คัมภีร์อันเดียว ผมก็จะดีใจมาก เพราะว่าผมจะได้ แล้วนะคัมภีร์มันจะ10ใช่ปะ เออ คนดูแรงอะไรกันอ่ะผมอยู่ประมาณ นี่ไงกดผิดกดผิดแดงกดผิดใจเย็นคนดู ผมอยู่ประมาณ Master 3เองนะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นได้17,000เพชร นะแล้วก็สุ่มแล้วกันมา แดงขออนุญาตจัดเลย ก่อนแรกที่เราจะไปอย่างอื่นนะครับผม แดงขออนุญาตสุ่มเลยไป ปุ๊บโอเคได้ตัวเดียว ผมสุ่มไอ้เนี่ยไอ้แบ็คโพหรือว่าเนี่ยไม่เคยตาหวานเลย ผมก็สวย ไอ้นางฟ้าทะเล ขออนุญาตไล่แป๊บนึง อันนี้ขอแค่อันเดียวไม่ได้เลยมาคุณดูมาเฮ้ยกดผิดหยอกกดถูกแล้ว ครั้งแรกก็แรกขออนุญาตประเดิมไปก่อนแล้วกัน ครั้งแรกเกลือเลย ผมขอแค่ประมาณ2ตัว2ตัว40เศษใช่ปะแล้วก็ขออีก10เศษผมจะได้5ดาวนะครับ แดนจะหวั่นแดนเจนก่อน เว้ย ผมว่าแดนหวั่นแดนหวั่นจริง แดนแม่งหวั่นจริงเอาดีทางเกมก็จะได้งานผมอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาดูผมว่าเกมบั๊กว่ะ กดดีเผลอโอ้โหผมว่า4รอบเกลือหมดแน่ โอ้ย ขอ2ตัวเนี่ยอีก2ตัว10เศษได้แล้วเนี่ยอีก3ครั้งสุดท้ายเขาดู อือหือ เอาดี เชี่ย หุยเอาดี ประมาณเกือบ8 ครั้งหุย คนดูครั้งสุดท้ายของผมแล้ว เพราะว่ามันก็มันอะไรวะ โอ้ เดี๋ยวผมไปดูก่อนน่าเศร้าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกรอบไม่หวานสักรอบเลยเหรอผมครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณดู ฮ่า ทางเกมไม่เล่นงานกูจริง โอเค พอก็ได้ เกมแม่งเล่นงานกู ขอโทษครับ ขอโทษคำหยาบแล้วกัน แม่ง สวย อย่างน้อยก็ได้คัมภีร์ว่ะ แม่ง เกมแม่ง โอ้ แดนไม่กุ้มเข้ามาไปอ่ะ นี่คัมภีร์ผม12แล้ว เชี่ยแดนหัวสมองจะระเบิดเหี้ย แม่งเกมไม่เล่นงานผมจริงอ่ะ โอ้ เฮ้ย ถ้าสมมติถ้าเกมเล่นอย่างนี้นะ ก็ เฮ้ย นี่คือชูครีมเหรอสองตัวเลย สมมติถ้าทางเกมเล่นแบบนี้กับผม ทางเกมจะโดนผมไหมล่ะ การที่ทางเกม ไม่ตาหวานผมเลยสักครั้ง สุ่มภายใน8 ครั้งเลยนะ8 ครั้งนี่ไม่ใช่ว่าจะแบบ เล็กๆนะ ผมให้คุณเจมส์กลับไปคิดใหม่อีกที ว่าจะออกให้ผมหรือไม่ แต่กูไม่มีเพชรแล้วไงอ่ะโอ้โห แม่งเหี้ย เกมแม่งเอาเล่นกูจริงจังเลยดิ ใครร้องไห้ไม่มีครับผมใครร้องไห้หรอ ใครร้องไห้ โคตรกระจอกเนาะร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้ อะไรอยู่ๆก็ร้องไห้เฉยเลยโอ้ กูนี่แหละเหี้ย แม่งเขาดูแล้วแม่ง นี่เขาดูทีมผมว่านี่มันจะเป็นทีมนี้ครับนี่นะครับทีมเบต้าก็ทีมที่ผมจัดก็จะมี อะไรวะ นี่
ทะเลกำลังสั่นสะเทือน
ประมาณนี้นะครับผมดู แต่ ผมท้ออยู่ท้อกับการที่ผม นั่งกินไข่เจียวอยู่คนเดียว แต่มาม่าที่กำลังเคี้ยวกินมาเดียวอยู่ทุกวัน แปลก
คลื่น
ๆผมว่าจะลองเอา
ลงไป
ท็อปปิ้งใส่ดี มีอันไหนดีๆป่ะ เอาของพาเฟ่ใส่หน่อยแล้วกัน พาเฟ่ลูกความสหาย อันนี้ใส่ไม่ได้ พาเฟ่43พาเฟ่ผมมีเยอะป่ะ41 43สวย ต้องการประมาณ แบบนี้ก็น่าจะได้แต่ รู้สึกว่ามันกากจังวะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทางเกมไม่เล่นงานผมอะผมร้องไห้แล้ว แม่งยังไม่หมดยังหมดหวังแล้วแดนหมดหวังแล้วคนดู แป๊บ ไม่ใช่ ผมนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหาตังค์แป๊บนึงพอดีแบบบ้านจนนี่กดไปเลย ไอหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักไอตุ๊กตาเยลลี่นี่หว่า แดนท้อจัดเลยอ่ะโอ้ย เชี่ยแม่งไม่มีเชี่ยเลย อันนี้มีปะ กดไปใครกดไข่เจียวอยู่คนเดียวปั๊บ นี่โคตรสวยแล้วโคตรจะตึง แล้วกดเลยแดนไม่แบบรวยรวยเลย รวยไงเพราะว่าผมว่าผมรวย รวยจะจัด แบบเป๊แบบเป๊ตึงๆอะไรงี้ ดูดูดูคนดูดูแล้วกันดู มีทุกอันน่ะ มีทุกอันก็แปลกละ เก็บไปก่อน นี่เห็นปะ เห็นปะ นี่เห็นปะคนดู ผมบอกแล้วการที่กินไข่เจียวมันช่วยได้เอออะ อะ เชี่ยแดนทำเพี้ยอะไรลงไปอ่ะโอ้ แม่ง คนดู ผมอยากให้อยากให้ ผมร้องไห้แล้ว ทำไมอ่ะทำไมแดนต้องเป็นคนอย่างนี้ด้วย ผมหาตังค์ได้เยอะแล้วคนดูเอ้ยเอามีอีกเหรอ เชี่ยแดนก็รวยเกิน โอ้ยเอาดี แดนมันจะรวยจะจัดเลยเอาไปเปย์ผู้หญิงเอ้ยไม่ใช่ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะคิดไปไกลเดี๋ยวคิดไปอย่างเงี้ยก็ได้เอ้ยไม่ใช่ แป๊บนึงรับของก่อน แดนแดนแดนรับของแดนปึ๊บอ้าว มันคือปฏิบัติการล่าท้าผี
ข้าได้มองลอยอยู่ในทะเลยามค่ำคืน
ในการผมอัพ ผมขอ
ผมรู้สึกถึงร่องรอยอยู่บนท้องฟ้า
ลดความเสียหายเยอะๆแล้วกัน ปั๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลดความเสียหายน้อยแมว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งดีลูก กูกดผิดแม่งกูกดผิดเกม ขอลดความเสียหายแม่ง อ้ายชีวิตพลังชีวิต พลังชีวิตหรอไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าเกมบั๊กว่ะ พอดีเกมบั๊กเกมบั๊ก สงสัยต้องบอกทางเกมไปปรับเปลี่ยนหน่อยนะ ทำไมไม่มีแต่ความเร็วโจมตีวะ ฮะเขาโดนโจมตีอีกแล้วเหรอเสียขาวแล้ว จะพาเป็นอนิเมะกันนะโอ้ให้ตายสิตังกูหมดตูดเลย โอ้ที่รัก ที่รักเขาขอแยกช้อปปิ้งกันนะ พอดีว่าบ้านพี่จนนะ ขออนุญาตกด ขออนุญาตแบบ ที่รักมาเล่นบ้าบี้ที่ห้องเราไหม คือผมแบบชอบพูดไปเรื่อยเขาดูเข้าใจปะถ้าคนทนไม่ได้ถ้าบางคนทนไม่ได้มันก็ทนไม่ได้จริงๆนะเว้ยแบบบางคนที่ทนไม่ได้ก็น่าจะบอกว่าทำไมผมเอ่อจังก็เออจริงหยอกผมไม่ได้เอ่อครับผมเป็นคนตีกระปุก แต่ผมจะหาตังค์อยู่ผมขยันหาตังค์นะนี่คนดูก็ดูแล้วกันนี่ผมหาตังค์ได้เยอะจะตายเนาะเป็นล้านอ่ะวันหนึ่งอ่ะ คนดูก็คิดเอาว่าผมเป็นคนยังไง คนดูคิดแบบ ผมอะไรอย่างงี้จนอะไรเงี้ยโอ้โหคนดูคิดผิดจริง ผมพูดจริงคนดูคิดผิด ผมรวยขนาดไหนเขายังรู้กันอะทั้งบ้านเนี่ย ใครก็รู้หมดเลย ความฝันนะ ความฝันที่ไม่ใช่ความจริงอะก็แค่นั้นแหละไม่อยากจะโม้ ที่พูดจริงๆนะไม่ได้โกหก <laughs> แดนแม่งก็ โอ้ โหแดนแม่งตึงจัดเลยจะพูดจริงเขาดู แดนแม่งบ้านโคตรรวย ตอนนี้แดนรวยจัดเลย130,000ไปละตอนแรกก็มาตูดตอนนี้ก็ตูดหมดเอ้ยไม่ใช่ ทำไมผมไม่5 ดาวสักทีเนี่ย
จะเปลี่ยนทุกประสบการณ์ให้เป็นความทรงจำ
ขอเถอะ สำหรับลูกความเสียหายดีๆ ผมต้องการลูกความเสียหายคิดคอเอ้ยลูกความเสียหายธรรมดาไม่ใช่ลูกความเสียหายคิดคอในเกมจะเล่นงานผมอีกแล้ว โอ้ดีบัฟมาอีกแล้ว ลูกความเสียหายคิดคอน I love you ทางเกมจริงๆ พลังโจมตี เอาเข้าไป เฮ้ยมา พลังป้องกัน แม่งไม่เล่นละ
รับฟังเรื่องราวของทั้งหมดเสมอ
แม่ง เหี้ย แดนจะเลิกเล่นเกมนี่จริงจงเฮ้ยจริงจังดิ แม่งเกมไม่เล่นงานผม ร้องไห้ไม่ได้ไม่ได้อะไร แต่กูจะร้องไห้จริง น้ำตาน้องอาบสองแก้มสายลมเย็น มันโคตรเย็นเลยครับสายลมเย็น นาฬิกา ลากาลากาลากากาลากาลากา ผมต้องหาตังค์อีกละแดนไม่หาตังค์บ่อยอย่างวะนี่ ใครก็จะบอกว่าแดนแม่งรวยจริงๆอ่ะโอ้แม่ง ตังค์ก็จะไม่มีละ โอ้ของไม่มีให้ขาย ลูกพ่อ 6,000ก็ยังดีว่ะแม่ง เฮ้ยแม่งแดนรวยเริ่มรวยรวยเขือเหลือเอ้ยไม่ใช่ โอ้สวยพอเกมลบเกมทิ้งครับ พอเลย พอเลยพูดจริงพอ แม่งตั้งแต่แบบแบบเขาเรียกเอ้ย ตั้งแต่ที่ผมสุ่มไป22,000เพชรอะแม่งไม่ตาหวานเลยแม่งมึงอยากเล่นเกมแล้วว่ะอยากลบเกมทิ้งอะ หาเกมแบบทำไมมันต้องแบบ สมาเซมาตังให้ผมด้วยอ่ะผมก็ขอตัง GM ให้ไม่ใช่ผมก็สมาโซเมกโลเกริอ้าวมาโซเม <laughs> หยอกนะ ผมก็ทำดีนะคนเกมก็แม่งเล่นงานผมอยู่ สาเป็นคนดีได้ใจเธอ แม่ง เฮ้ยได้ใจเธออะไรได้ใจ GM ละ GM ยังไม่ได้ใจผมอีกอะ รู้คิดดูเอาดิ เพราะว่ากินไข่เจียวมันก็ลำบากนะเว้ยไม่ใช่แบบกินคนเดียวสบายใจเฉิบมันไม่ใช่คือกินแบบมันก็ต้องแบบลำบากบ้าง ยามาฮ่าซิซุกะโนบิตะใจแอนดิโอ้ แม่ง โอ้เหนื่อยจังเลย พูดทำเหี้ยทางกูเลย คนเราต้องมีแบบ อีลอนมัสด้วย ไม่ใช่แบบมาแบบไม่ใช่แบบฮอนด้าอย่างเดียว รถก็ต้องแบบขับหน่อยเพราะว่าซื้อมามันไม่ได้ใช้ก็ขายทิ้งเลยอย่างนี้ โอเค ผมว่านะเกมเนี่ยแม่งผมไม่ไหวกับจริง ทั้งทะเลแบบคือแบบน้ำทั้งทะเลทั้งทะเลยังไม่พอสำหรับความรักของเราอะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่พอสำหรับความเค็มอะเขาดูก็คิดเอาดิว่าแบบมันมาโซมาเซขนาดไหนเขาดูก็เอา เชิญคิดครับแค่นั้นแหละ สำหรับทางเกมที่มันเล่นงานผมอะ คิดคือที่ว่าผมจะมีใจให้เหรอ ใช่ผมมีตังค์39 คูไทม์17ลดความเสียหาย20ทำไมมันน้อยจังวะ ผมก็ขายขออนุญาตเอาไปเล่นแล้วกันได้ตีเพื่อนอะไรงี้มา ทีมได้ก็ประมาณนี้ได้ปะ มาผมก็ สมมติถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า มันยังไม่ตันนะครับผมมันแค่แบบ skill ของคุกกี้รสคุกรวมมิ้นเนี่ยประมาณแค่40 52เอง skill อะ
เสียงแตรหอยสังจะดั
ทีมมันยังตีไม่เข้าคนดูกูคิดแล้ว
เสียงกาหอยสังจะดัง
ทำไมมันแรงกันว่าแบ็คโฮอ่ะ
จะรออยู่ข้างล่างนั่น
อ้าวผมแพ้ได้ไงเนี่ย ผมแพ้ได้ไงอ่ะ คนดู คนดูไอ้เหี้ยอะไร เฮ้ยมันเล่นท็อปปี้มันเล่นเขาเล่นยังไงกันอะเดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวขออนุญาต เนี่ยเขาเล่นลูกอมเยอะจัดเลย แต่ทำไมกูเล่นแล้วทีมกูกากอย่างวะ เป็นเพราะเหตุเอ้ย <laughs> เป็นเพราะเหตุใดล่ะ มันเป็นเพราะเหตุใดทำไมในเกมถึงเป็นอย่างนี้ เนี่ยก็ ทีมมันก็ไม่ได้กากนะเว้ย หรือว่าทีมนี้มันจะเลี่ยงที่แพ้ซอเบแน่นอนเลย ใช่ปะ โอเคแป๊บนึง38ไป เรียบร้อยบอกเลยเนี้ย หาเงินแป๊บ นี่ได้ละ คือแป๊บนึงรู้ผมจะทำอะไรนะ อ๋อใช่ละ กูก็ลืมด้วยนะประเด็น ปะโถ 66,000 แดนต้องใช้ตังค์อีกแล้วคุณดู อุ้ยพอเลย คือเดี๋ยวต้องใช้ตังค์อีกแล้วคือผมแบบ เราตีใหม่เราตีใหม่เราตีทีมเมื่อกี้เลย ทีมเมื่อกี้มาเล่นงานเรา นี่ตายเกินไป พวกคุณนี่ตลกจริงๆ <coughs> รู้ว่าชนะปะ ว่าผมจะเปลี่ยนท็อปปิ้งของสตาร์ดัสไปเป็นเหมือนเดิมดิ
เสียงแตรหอยสังจะดัง
อย่าเพิ่งตาย สวย กระโดดย่ำกระหม่อม ปุ้ม
อวกาศดีไหม
ฮะ หิวโคตรแรงนะเว้ย แต่แม่งสู้ไม่ได้ คือว่าทีมผมแม่ง damage ไม่พอ มันจะร้องไห้ทำไม โอเค คุณดูสำหรับคลิปที่ผมก็จะจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ ผมพอแล้วเลิกเล่นเกมหยอก ผมไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กดไลค์อะไรก็ได้ให้ไม่ได้ขี้แค่นั้นแหละคือไว้พบคลิปหน้าแล้วกัน
ฉันกำลัง
แดงท้อง